โอ้โห เปแอสเชถล่ม real madrid ยับ 4-0 ชนิดที่ว่ามาดริดนี่สู้ไม่ได้เลย โดยเกมเมื่อคืนนี้นะครับต้องบอกว่ากองหลังของมาดริดเนี่ยโอ้โหโคตรผิดพลาดเลย ลูกแรกเป็นมาโกอาเซนซิโอนะครับเหม่อลอยจับบอลไกลตัวไปสุดท้ายเจอเดมเบเล่ฉกบอลไป แล้วก็กูตัวเนี่ยปัดบอลมาได้สุดท้ายบอลกระฉอกเข้าทางฟาเบียนลุยซัดเข้าไป 1-0 ห่างกันไม่ถึง 5 นาทีนะครับเอาอีกแล้วลูดิเกอร์พลาดแตะบอลแล้วสุดท้ายเจอเดมเบเล่เจ้าเก่าฉกไปรอบนี้เดมเบเล่ซัดไม่เหลือ 2-0 2 ลูกไม่พอนะครับฟาเบียนลุยซัดเพิ่มอีก 3-0 นะครับโอ้โหเรียกว่ากองหลังมาดริดเนี่ยโคตรรั่วเลย สุดท้ายก่อนจบเกมได้กอนซาโลลามอสซัดปิดกล่องที่ 4-0 แล้วก็ลามอสแสดงท่าดีใจแบบกดเกมนะครับแล้วก็ชี้มือขึ้นฟ้าระลึกถึงเพื่อนร่วมทีมชาติอย่าง
ดิโอโก้ โชต้า
นะครับแล้วก็จบเกมไป 4-0 เป็นเปแอสเชคว้าชัยไปทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศศึกชิงแชมป์สโมสรโลกได้สำเร็จรอดวลกับเชลซี ส่วนมาดริดก็ตกรอบเรียบร้อยนะครับแล้วต้องบอกเลยว่าที่เจ็บใจที่สุดคือคีเลียนเอ็มบัปเบ้เจอทีมเก่าเขี่ยตกรอบแบบสุดช้ำที่ 4-0 เลย โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเปแอสเชในมือของลุยส์ เอ็นริเก้เนี่ยโคตรดุเดือดโคตรดุดันเลยอ่ะมารอลุ้นกันนะครับนัดชิงชนะเลิศเจอเชลซีนะครับคืนวันที่ 13 กรกฎาคมเวลาตี 2ศึกแชมป์ชนแชมป์นะครับระหว่างแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับมารอลุ้นว่าใครจะเป็นฝั่งคว้าชัยไป